การวางหน้าจอถูกล็อกควร โอ้บ่ให้ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศการแข่งขัน ร่อนนานยิงยางนะครับ แล้วก็ร่อนนานปล่อยด้วยมือ นะครับ อยู่อาคารวีสมหมาย วิไลพละนะครับจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ เป็นการแข่งขันระดับเขตพื้นที่ เป็นเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งนะครับ เพิ่นได้มาแข่งอยู่อาคารวีสมหมายเนาะ ต้องบอกว่า สุดยอดของสนาม นะครับ สูง สูงเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ ความกว้างก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นสนามที่ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่า เหมาะนะครับ แล้วก็เหมาะต่อการแข่งขัน ดีพอสมควร นะครับ ฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็น ปล่อยมือนะครับ ปล่อยด้วยมือนะครับ ตอนนี้นักเรียน ลงมือทำแล้วนะครับ ลงมือทำไปที่เรียบร้อย นะครับ ขยับมาน่าจะเป็น ปล่อยด้วยมือเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีทั้งหมด 54 ทีมนะครับ ก็เยอะพอสมควร นะครับ โซนทางนี้นะครับเป็น ร่อนนานยิงยางนะครับ ตอนนี้ น่าจะยังไม่ได้ลงมือนะครับ น่าจะยังไม่ทำ น่าจะเป็นขั้นตอนที่ กรรมการตรวจ อุปกรณ์ นะครับ สังเกตได้ว่ามีกรรมการตรวจ อุปกรณ์นะครับ ที่นักเรียนนำมา ทั้งสองด้านนะครับ นักเรียนยังไม่ได้ลงมือนะครับ ข้างล่างข้างๆก็จะเป็น คณะครูผู้ปกครองนะครับ มาให้ กำลังใจนะครับลูกๆหลานๆของเจ้าของ ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นครูนะครับ เป็น ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนนะครับนำนักเรียนมาแข่งขัน ก็จะ มานั่งให้กำลังใจนักเรียนอยู่โซนนี้นะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ ส่วน3โซนตรงนั้นก็ จะเป็น ใช้สำหรับการ แข่งขันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าการแข่งขันร่อนนานยิงยางจะได้เริ่มขั้นตอนเริ่มขึ้นตอนไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่ คณะกรรมการตรวจสอบอุปกรณ์ นะครับที่นักเรียนนำมานะครับ ตรงนี้เป็นร่อนนานปล่อยด้วยมือนะครับ ก็จะทำการแข่งขันก่อนในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้ทำให้ประกอบ แล้วก็ จะให้แข่งขันให้ปลานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ1คนเมื่อกี้นะครับ แต่ตอนนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือสักคนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนั่งอยู่ไกลนะครับ ก็ ซูมให้ภาพไม่จะสอดส่องไกลนะครับ นี่นะครับน้องแดงยังไงนะครับ ภาพสั่นดิบๆๆเลย เหลือ ไกลมากนะ สำหรับรายนี้ก็ ขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สิปล่อย4 โมงแล้ว
<laughs>